วิธีการพันของเรา บะตองนะบะตองแห้งก็เจ้าใส่ ได้กินเลยเออกินซะ พูดนะ พูดน่ะเพิ่นหั่นเรียบร้อย เฮ็ดหยังต่อ ปั๊บ แล้วก็ไฟมาต่อปะเนี่ย เออ เพื่อนเราได้เห็นคนมาเบิ่งตึม เอาเบิ่งต่อไป อ่าขออนุญาตเด้อทุกคนสำหรับผู้ที่บ่สูบยาเนาะอันนี้จากเห็นวิถีชีวิตของแม่เฒ่าแพทย์เพิ่นเฮ็ดจังได เนาะ สำหรับผู้บ่สูบยาก็ขอโทษขออภัยนำ เรียบร้อย สบายท่านผู้ชม ถือว่าคลิปนี้ก็อีกหนึ่งคลิปหนึ่งที่หมู่บ้านเผ่าตองเหลืองแหละ ดำเนินการคือเก่า แต่เป็นเรื่องกับฟักยาอ่ะไปกินข้าวเนี่ยเนี่ย โอ้ หม้อยาดิเว้ย น่าเห็นยังไปเท่าเพชรเนี่ย โอ้เห็นยังดีใจมันยังเพิ่น สูบยาเนี่ย โอ้ใจสูบยา เฮ้ย เฮ้ยไม่เท่า บ่ได้ยินนี่ ไหนยังเอาสูบยา คนน่ะคนใจอยากสูบ สูบยา สูบ อ่า เออเออ มัน <coughs> หันยาสูบเนี่ย วิธีการพันของเรา บะตองนะบะตองแห้งก็เจ้าใส่ โดยกินเลย เออกินซะ พูดนะ พูดน่าเพิ่นหั่นเรียบร้อย เห็นยังต่อ ปั๊บ แล้วก็ไฟมาต่อวะเนี่ย เออ เพื่อนเราได้เห็นคนมาเบิ่งตึม คนเอาเบิ่งต่อไป อ่าขออนุญาตเด้อทุกคนเนาะสำหรับผู้ที่บ่สูบยาเนาะอันนี้อยากให้เห็นวิถีชีวิตของแม่เฒ่าแพทย์เพิ่นเฮ็ดจังได เนาะ สำหรับผู้บ่สูบยาก็ขอโทษขออภัยนำ เรียบร้อย วิถีชีวิตเขาเจ้านั่นแหละเนาะเจ้าอยู่ป่ากันนั่นเด้ โอ้ <laughs> ว่ากันไปเนาะผู้ใดบ่สูบยาก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ นึ่งข้าวแซ่เรียบร้อยแล้ว เออไปเท่ามีห้ากว่าอีกนึ่งเขาเพิ่นลืมแซ่แค่เขา เขาจน กินข้าวให้หมดทุกคนละตัวเองบ่ทันได้นึ่งข้าวเทื่อ
ข้าวจาน เอาเอาเอา
เออ
กินแล้ว กินแล้วก็เอาไว้มือช่วยเอา ลูกไปได้มาได้ ลูกไปอยู่หันไปได้มาเอา
เอากินต่อช่วยเอา
ไปได้มาเฮ้ยได้
เออ
เอาเข้าเนี่ยไปปาไว้ดีๆ เอา พ่อก็มีแล้ว ตรงก็มี
เอาจับเอาแม่บ่เรามีเราเรามีแอปอยู่แอปเราอยู่
นี่กินเสื้ออันนี้ไปอยู่นี่เลย
บ่แอปเราอยู่ลุ่มก็มี
เอาถ้วยที่บอลเนอเอาบอลเนอลูกกินข้าวไปไอ้บอย
สแอปเอาแอปเจ้าเจ้าลุ่มน่ะ แอปเขาน่ะ
อีพ่อก็เอาถุงยางเสื้อกับไปไว้
บ่เดี๋ยวเรามีแอป
บ่นึงลูกมีเวียกลูกบ่ได้มาเบิ่งเลย
เดี๋ยวเขาลูกจะเอาแอปให้ เรามีแอปเขาอยู่ เราคัดลงมา มันนั่นได้ ยาเราบ่ลงมาก็ได้ เออนี่แอปเขาเรา แล้วก็ลักไปดักก็ยันไก่เขา
แก้ว
โดย
ลุงที่เธออันดาวรุ่นนั้นมันงามหมด
<laughs> เอาพระจันทร์พระจันทร์พระจันทร์เอานี่ได้แอปเขาน่ะ <coughs> ซะแล้วเอานี่ซะนี่แอปนี้ <coughs> เออนั่นแหละเห็นยังมากินเนี่ยเออปลาดุกแอปมันไว้เออกินยังบ่นุ่นเห็นยังนุ่นเบิ่ง
ความสบายขึ้นแล้ว
เออ
รถรถรถเอาเอาพอกินแล้ว
สบายแล้วอยู่สบายไปแล้วมีครบหมดแล้วเป็นยัง
ลงจิบเบาๆนุ่นมันงามหมด
ใส่
เบิ่งปากกัน
ป้าเบิ่งมันยังไง
งักหัว
บ่เห็นนะ
ว้า <laughs> เดี๋ยวครับเบิ่งตัวเองเบิ่งฝั่งนี้แม่แกฝั่งนี้แม่นะ
ป่ะ
นี่มันไปอยู่บน
เออไอ้นู่นเพิ่นแกมอันนั้นกินเลย
ไม่ครับ
ตอนเช้าบ่ได้กิน มันบ่ยักดึงไป โอ้เป็นผู้แต่งกินนี่แซ่บบ่ข้าวบ่เป็นหยัง <coughs> กับอันแกงใส่แบบเก่าหั่นน่ะ
ป้าเข้าบ่เนาะ
เออกินแล้วพอกินแล้วเอาเลย
อืม
ให้ยังกินน่ะแกงปลา
เออมันปลาดุกปลาดุก
ทางดังหลังยังเป็นเบิดเดี๋ยวนู่นเด้อ <coughs> นี่ว่าดังก่อนนะเรื่องนี้นะดีๆผมดู
เอา
น่ะติดดังติดข้างติดแก้มไปหมดแล้วแม่นยังล่ะโมขี้มันโม
ดังกันน้ำเลย เนื้อ
ที่มันหม้อ
โอ้
มันจับมันขั่วปลาเนี่ยนะ
เออ
มันกินแล้วแล้วน้องไปผ่าแม่งดู
อืมไปพา
ผ่ามันแล้วแต่เงินเอาได้ซ้ำนี่แล้วมันยังได้ซ้ำนี่เมื่อวานนี้ได้ซ้ำนี่มันนี่ได้ซ้ำนี่เป็นหิวซ้ำนี่
อืมซื้อของกินเอาไว้ซื้อของกินเอาไว้กินเด้อเด้อ
อืม
เจ้าคือกันแน่ซื้อมาไว้เพื่อเขาแด้ตายซื้อแต่เบียร์บ่ได้ยินเนี่ยหมอบอกน่ะตายได้กินเบียร์ไล่น่ะ
ไม่ได้ซื้อเบียร์
เออพอแล้วเดี๋ยวนี้นะตะกี้แท้ยันตายโอ้บ่นึงน่ะอีตายปะย่าตายปะเงินแล้วบ่นึงน่ะ
มันตายไปตายหรอก
ก็จังว่ามันก็ฮักอีเป็นหั่นแหละคันกินหลายเบียร์น่ะพอเอาเดินๆก็ค่อยแล้วงานใหญ่ค่อยสรุปกันบัดนึงอันนี้ห้ายังสรุปทุกมือซุมือซุมือนี่ไม่ได้เรื่องสรุปดูไล่บ่ร้อนเนาะ แบ่งสิเอาอันนั้นเลย บักอนกสั่งยาไปให้ก่อนมีแม่ที่เพิ่นสั่งยาได้เนาะ สิเอาไปปะไว้ให้เลย
ปีหน้าปีหน้ากันคันว่านั่นสิได้ซื้อ โฮฟักเอาเนาะ ก่อนใช้ ที่ไทยเฮ็ด มีเงินก็ทำได้เฮ็ดได้เฮ็ดหน้าเข้าแล้วก่อน มีหาเงินมาเฮ็ดอันเฮ็ดหน้าเข้านี่
หาเงิน เนี่ยมืออันชูกวนนั่นเองก็ได้นั่ง
เอา หายทุกอย่างไอเดี๋ยวเรามัดจุกไอสีห้อยสักเข้ารถไป
มาให้บุญนั่งเงินกินข้าวแล้วก็กลับ
เอา เอาจักอันอะ แม่อย่ามันเต็มไร่มันเอาเข้าบ่ได้
ฝนตกแดนหม
อย่างวะหรือว่าเอาไปเพื่อวัดมีคนยักใดได้
เออ
ว่าแม่น่ะสั่งห้าถุง
อ๋อได้ได้
เอาไปจากสิบนึงเนาะ
ได้
โอ้ยบาทหันเราแรงมาทำหึดหึดเนี่ย
เออ
อยากได้แม่นี่นี่ก็แม่ว่า
บ่สิฝากไปต่างประเทศนั้นห้าถุงนี่นะไปต่างประเทศเพิ่นได้ก็ได้
แม่บ่มีอัน เงินซื้อมาให้กันผู้ใดจะเอาหลองฝากเงิน
โดยแม่นเขาก็ฟักมาซั่นเนี่ยผู้ใดคันเขาได้มาเนี่ยนะคันว่าผู้นั้นก็เขาก็แล่นมาเอาก็ได้เนี่ยมอๆนึง
อืม
เป็นฮัดได้บ่
ได้
อันเฮ็ดเราใส่ ไอ้ห้อยเข้ารถไปน่ะนกเฮ็ดจะได้
ใช้ทุกอย่าง
เออ
บ่มีหงยางย่างเนาะ หงยางย่างหงเม็ดโลอันนั้นเนาะ
ทุกอย่างนี้ได้บ่ พอบ่
ได้ที่เอาจะหกกว่ากัน
เอา
สิบคันสิบหงก็ได้ให้ไล่อันหนึ่งหงนะ
อันนั้นได้จากทุ่ง
หงละห้า
เออได้อยู่
ผมเดี๋ยวจนหัวไปนะว่า
อืม
ลงหงวัน
เอานั้นเราไปหาเขาเราค่อยไล่เงินกันเอาเนาะไปฝากเพิ่นก่อนเนาะ
ได้ นะ
ฝากเลยแล้วก็มาเช่าเขากันเนี่ย
ยัน ยันเจ้าโกงนะ
ได้ได้ เอาเป็นสิบเลยไอ้ สิบเลยพออันน้องยืมเงินไอ้ล้านหนึงมื้อนั้นเด้
เนี่ยวะ
เฮ้ยเอาตัวนี้เลยเลยเนาะพอดีสิบทงเนาะ
อ้าวเข้าใจว่ายันอันเราโกง
เอานั่นเลยยืมเงิน
ใช้เงินแล้วเจ้า
บ่กันเฮ็ดงานงานเดือนแล้วเนี่ยเงินสิพอจะได้ยืมเงินนั่น
เอาเอาสนะเอาสิบท่งปะไว้ก่อนก็ได้
เอาสิบทงก่อนพอดีลบนี้
เราว่าบัดบัดบ่พอแล้วมาบัดหน้าเราอายก็เออ
ลบนี้
คันว่ามีผู้เอาน้ำตื้มก็สิมาเอาน้ำน้องไป
ได้ได้
เออ ตื้มเอาสิบท่งซะ
อืมคือ
แต่ว่ายากเอาไปดิโอ้เนาะมันบ่มีอันใส่เหี่ยวเนาะ
มา อืมบุละ
ได้
อืม
ได้
จะได้แม่นยามเอารถย่างมาเนาะ
เออเบิ่ง บ่เป็นหยังใส่ก็ได้ไอบีทุกอย่างสีฟ้าไอ้ใส่เครื่องมามื้อนั้นน่ะ
เออพอดี
แม่นเนี่ย ห้อยไปเอา
นี่เรียบร้อยโอ้งามเนาะ แล่นเอาตรงเรื่องนี้ก็ได้
สอกทุกอย่างเยอะ มันทุกอย่างเงี้ยครับเพื่อบ่จื้อติ๊ก ติ๊กมีทุกอย่างอย่างเงี้ยสีฟ้าบ่อายเอาใส่เครื่องมาให้น้องเมื่อวานนี้นะ ทุกอย่างนะ
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเงี้ยสีฟ้ามีบ่ น้องทิมแล้วเนี่ย
น้องขึ้นบ่ฮู้ว่าเทิงไปบ่
เบิ่งดู คันมีตัวนั้นอายสิใส่ยาไป ห้อยสลดไป มันอนา สิเอาเป็นตอนของแม่ทีเพิ่นเด้เบิ่งดู อันใส่เครื่องมาวานนี้มีบ่ มีเป็นทุ่งงานห้อยไปเลย ห้อยสยาเราครอบเครื่องเราออกเอาว่าซั่นนะ เออนี่แหละนี่แหละเออมา เออตัวแห้ง เออ สยาก่อน ไปฝากเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ เราไปไว้ให้ได้บางทีมีคนจักได้ เออเอาซะนี่เอานก
ฮัลโหล
เออ
ตรงนี้ได้โอเค
สบายดีเจ้า โดย
ให้อันนั้นฮะ
เออสิไปตากอยู่นี่นะไปตากให้มันแห้งได้ก่อน
เอาเอาจุ่มห้องนึง
โดยโอ้
เราจะได้ไปหาแม่เขากินเด้
อ่าโดยเอาแม่อ่ะ
อืม
โดยอ่าขอบใจแล้วเด้อ
เอาพอดีละอ่า
อันนั้นเอออันนี้จะได้เนาะตั้งแขวงเฮามัน มันเฮายาบ่แห้งเท่าเลยส่งบ่ได้เท่านะจ้ะ โดยแม่นแหละ เนี่ย พอกำลังฟักนี่ฟักอยู่สดๆเลยแหละแม่เอ้ยตอนตอนนี้นะ
ผักสดๆเอาสดๆกันไปเลย
โอ้อยู่อันอันมาเอาได้เด้อแม่เด้ออยู่บ้านอันอยู่บ้านนาอ่าพุนทองแม่ พุนทอง เมืองเพียง โดย
เออมีปั่นงาน แต่เขาคนเขาเห็นเขา ปั่น
อ่าอยู่บ้านพุนทองอยู่เขตน้ำพุนนะแม่ยังเคยได้ยินน้ำพุนบ่ น้ำพุนน้ำพุน โดย
โอ้ย
โอ้ไล่เติบแม่มาทางเมืองปอกไล่เอาเพียแม่ แม่นละแม่
เบิ่งท่งหนึงนี่ฮอตเบิ่งเอาลองแก็บมึงดู
อ่า
โอ้
โดย อืมบัดนี้แห้งก็นะแม่เนาะเราค่อยว่ากันเต็มเนาะลูกที่ส่งอันทางบริษัทเพิ่นส่งให้เด้อโดยโดยแม่โอ้โดยโดยแม่อืมโดยโดยแม่แม่อืมจักบ่ฮู้อันมันเพราะว่ามันแดดนี่แหละมันนี่แหละแม่นแหละมันฝนนี่แหละเฮาก็บ่ฮู้นำฝนนะแม่เอ้ยฝนคู่มือคู่มือจังซี่แหละบ่ฮู้กำหนดเลยแม่
อ้าวเสื้อนี่ปะเนี่ย
โอ้ยโดยโดยแม่อืม
นับเท่านี้ทุกเดียวเลยก็ได้นำ
อ่า
อืม
เออ
ใส่น้ำละลาย
อัดแน่นๆไว้เอาเรียนบ่ให้มัน
โดย
คว้างไรเด้อ สลดไปโอ้จักสิไปตกอยู่ใส่
โดยโดยดีแม่ดีดีดี
จัก
โดย
โอ้
โดยแม่อ่าบัดนั้นลูกซีนนั่นได้แม่เด้อโดยโดยโดยแม่ให้มันแห้งก่อนนะแม่เนาะ
หัน
โดยโดยโดยลูกที่ลูกให้อยู่แม่
ได้แล้วดอกเบิ่งหนักบ่
โดยโดยโดยแม่
อืมว่าไปค่อยว่ากันเนี่ย <laughs> ก็มีแต่คนหนึ่งสาวก็เดียวเนาะ
โดยโดยแม่ โดยเข้าใจแม่
ไกลทางไกลลอยไปโล
อ๋อโถอู้ได้แล้วบ่
อืม
เอออ๋อโถอันนี้ก็ถือว่าสิบทุ่งเนาะ
สิชักกระตาลงเบิ่ง เออ
คันมันแห้งก็จะได้อยู่ประมาณมองจักโลนี่มันสองโลนี่แหละเนาะ
อ่าประมาณสองโลสองโลปลาย
พุธนี้
กันแฮะ
หนึ่งล้านกีบที่ยืมไอ้ kikeo
เออโอ้
จัดงาน
ย
อย่าปลดหนี้
มอบฮับ
ยาปลดนี้นี่นะ
เอาว่าความจริงเดี๋ยวนี้เนาะก็ก็จนว่าจะได้ยืมไอ้
โดย
kikeo ได้พี่น้องเอ้ย
แม่นแหละเพิ่นก็เออบ่เป็นหยังแต่ว่าอันนี้พอดีแล้วได้ยาแล้วก็สิไปฝากไปให้เพิ่นห้าถุง
อืม
แล้วก็ห้าถุงนี้ก็สิสิย้ายคนแถวนั้นแหละกินเบิ่ง
โดยโดย
เขาเขาก็อยากได้ถุงหนึง
โดย
เลือมื้อนั้นก็มีคนมาถามว่าได้ไปหาบุญนำบ่ซั่นเอามาหาแด่ซั่นก็เออบ่ได้ไปว่ะพอดีเอาไปป่าหั่นหามีคนถาม
โดยโดย
อืมถ้ามีคนถามแล้วก็กินเอง
โดยโดย
<laughs> โอ้ไอ้นู่นเห็นยังไงมันจะฟักอันนั้น
ฮะอันนั้นมันยัง
หน่วยอันนั้น
อ่าไม่ไม่ไม่
หน่วยภาพหน่วยภาพยา
อิจฉาคนบ่ได้ย่างไปโจเด้
อืมอ่ะกดเบียนไว้ก่อนอันเนี้ยอย่าลงยาผู้อื่น
โดยโดยได้หนอเครื่องเครื่องลอย
อ่าเนาะอ่ะทุกคนคลิปนี้ก็ชิได้กันไปเพียงเท่านั้นเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สบายดี